ยินดีต้อนรับสู่เรื่องที่ สิบเจ็ด ครับ หลังจากผ่านเรื่องบนท้องถนนและในตึกสูงมาแล้ว คราวนี้ขอลองเปลี่ยนบรรยากาศมาสู่เรื่องราวที่ทันสมัยและใกล้ตัวคนยุคนี้สุดๆ เรื่องของไรเดอร์ส่งอาหารครับ อาชีพที่ต้องขับรถลัดเลาะไปทั่วเมือง ทุกซอกทุกมุม แม้ในยามวิกาล และนี่คือสิ่งที่ไรเดอร์คนหนึ่งต้องเจอ เรื่องที่ สิบเจ็ด ออเดอร์สุดท้าย ปลายทางสุสาน เรื่องนี้เกิดขึ้นกับโจ ไรเดอร์หนุ่มไฟแรงที่ชอบวิ่งงานกะดึก เพราะรถไม่ติดและอากาศไม่ร้อน คืนวันสารทจีนที่ผ่านมา เวลาประมาณห้าทุ่มครึ่ง ขณะที่โจกำลังจะกดปิดระบบเพื่อกลับบ้าน จู่ๆก็มีออเดอร์เด้งเข้ามา ร้านสะดวกซื้อ น้ำแดงสี่ขวด เหล้าขาวหนึ่งขวด และธูปหนึ่งแพ็ค หมุดปัก ซอยลึกท้ายหมู่บ้านจัดสรรเก่า ระยะทาง ห้า กิโลเมตร ข้อความกำกับ ทิป สองร้อย บาท วางของไว้หน้าศาลพระภูมิเก่าใต้ต้นไทร หยิบเงินในขันได้เลย ไม่ต้องโทรหา โดยความที่เห็นทิปหนัก โจถึงกดรับงานทันที เขาขี่มอเตอร์ไซค์ฝ่าความมืดเข้าไปในซอยเปลี่ยว สองข้างทางเต็มไปด้วยป่าหญ้ารกทึบ ยิ่งเข้าไปลึก ไฟถนนก็ยิ่งน้อยลง จนกระทั่งมาสุดทางที่หมุดปัก ตรงหน้าไม่ใช่บ้านคน แต่เป็นศาลพระภูมิไม้ผุๆที่ตั้งเอียงกระเทเร อยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ที่ผ้าสามสีขาดรุ่ยผูกอยู่ บรรยากาศเงียบสงัดจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง หมาในละแวกนั้นเริ่มหอนรับกันเป็นทอดทอด โจใจคอไม่ดี แต่ก็อยากได้เงิน เขาค่อยๆเดินถือถุงของไปวางไว้ที่หน้าศาลตามคำสั่ง สายตาเหลือบไปเห็นขันเงินบุบๆวางอยู่ ข้างในมีแบงค์ร้อยเปียกชื้นสองใบ วางทับด้วยเหรียญ ขณะที่โจกำลังเอื้อมมือไปหยิบเงิน ลมเย็นยะเยือกพัดอูผ่านหลังคอ พร้อมกับกลิ่นธูปลอยมาแตะจมูก ทั้งที่ยังไม่ได้จุด และในจังหวะที่เขาเงยหน้าขึ้นมองตัวศาล เขาเห็นขาคู่หนึ่งห้อยต่องแต่งลงมาจากกิ่งไม้เหนือศาลพระภูมิ ขานั้นซีดเผือด เขียวช้ำ และมีเลือดหยดลงมา ทิง ทิง โดนถุงของที่เขาวางไว้ โจค่อยๆไล่สายตาขึ้นไปมอง พบกับใบหน้าของผู้ชายที่ลิ้นจุกปาก ตาถลน จ้องลงมาที่เขาแล้วแสแยะยิ้ม แฮ่ โจร้องลั่น ปล่อยเงินในมือทิ้ง วิ่งขึ้นรถบิดคันเร่งหนีสุดชีวิต โดยไม่หันกลับไปมอง เขาขับรถกลับมาถึงห้องด้วยความสั่นเทา ไข้ขึ้นสูงทันทีในคืนนั้น เช้าวันต่อมา โจตัดสินใจไปทำบุญที่วัดไกลจุดเกิดเหตุ พระท่านทักทันทีว่า โยม ไปรับของใครมาหรือเปล่า เจ้าที่ตรงนั้นเขาแรงนะ เมื่อวานวันสารทจีน เขาคงหิว ไม่มีใครไปไหว้ โจขนลุกซู่ นึกขึ้นได้ว่า เงินในขันที่เขาเกือบหยิบมา อาจไม่ใช่เงินค่าจ้าง แต่เป็นเงินปากผีที่ใครบางคนเอาไปวางแก้เคล็ดก็ได้ ด้วยความโลภอาจนำมาซึ่งหายนะ ทิปที่สูงผิดปกติในสถานที่และเวลาที่แปลกประหลาด มักมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ช่างสังเกตและเชื่อสัญชาตญาณ หากรู้สึกว่าสถานการณ์ไม่ปลอดภัย หรือบรรยากาศผิดปกติ ให้รีบถอยออกมา ความปลอดภัยของชีวิตสำคัญกว่าเงินทอง กาลเทศและความเชื่อ ไม่ว่าเราจะเชื่อเรื่องผีหรือไม่ การไปในสถานที่รกร้างยามวิกาลหรือทำอะไรที่สุ่มเสี่ยงในวันสำคัญทางความเชื่อ เช่น วันสารทจีน วันปล่อยผี ก็เป็นสิ่งที่ควรระวังครับ ถ้าคุณเป็นไรเดอร์ เจอออเดอร์แบบนี้ คุณจะกล้าไปส่งไหมครับ ทิป ฝากกดไลค์ให้พี่โจ ไรเดอร์ผู้รอดชีวิต แชร์ ฝากกดแชร์ เตือนภัยเพื่อนๆที่ชอบทำงานดึก สตาร์ และอย่าลืมกดเพิ่มในรายการโปรดไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องที่ สิบแปด ผมจะพาไปหลอนที่ไหนต่อ รอติดตามนะครับ